โอ้2 วันนี้รู้สึกจะกลับมาหนาวอีกนะนี่ จะหนาวยังไงมันก็ยังดีกว่าร้อนเนาะ ถ้าร้อนแล้วโอ้ยมันจะทนไม่ได้ แต่ถ้าหนาวยังอยู่อยู่ด้วยความสดชื่น อยู่ด้วยความเบิกบาน แม้จะหนาวสักหน่อยนึงเอาผ้าห่มคลุมไหล่ไปสักหน่อยก็อุ่นแล้ว แต่ถ้ามันร้อนเนี่ยจะอาบน้ำอยู่ทั้งวันทั้งวันมันก็ไม่คือละบ้านี่เดี๋ยวท้องอืดท้องเฟ้อตายเลย แต่ถึงงานแล้วของเราเนี่ยวันที่30 มกราคมอากาศหนาวๆก็ดีได้เนี่ยเนาะ กลัวแต่มันจะอากาศร้อนเนี่ย ทุกปีมันก็ค่อนข้างจะออกจะร้อนใช่ไหม ถ้าปีนี้เพี้ยงมันหนาวใช่ไหมนะ <laughs> หนาวหนาวแล้วมันสดชื่นมันคนเยอะๆคนอยู่รวมกันเนี่ยไอตัวจากคนออกมาก็ร้อนพอแรงแหละถ้าได้อากาศหนาวเลย มันก็มีความสดชื่น งานอะไรต่ออะไรก็สบายทำงานได้สบาย มันไม่ขี้เกียจ เหมือนพักนี้เนี่ยแต่พวกอสตรพวกแม่ชีแม่ดำพวกญาติโยมที่อยู่ในวัดอยู่นอกวัด ได้มาช่วยกันอะไรต่ออะไรเก็บกวาดทำความสะอาดตัดกิ่งไม้ตัดต้นไม้อะไรต่ออะไร เก็บใบไม้อะไรต่ออะไรต่างๆ ทั้งตัดหญ้าทั้งอะไรต่ออะไรรอบบริเวณไปหมด รอบวัดรอบศาลารอบจิตกาธาน เลาะกำแพงเลาะหน้าทางลำห้วยอะไรต่ออะไรพวกนั้นเนี่ย อากาศเย็นๆมันไม่ขี้เกียจอะเนาะ มันทำอะไรต่ออะไรก็ค่อนข้างได้เวียกได้งานอยู่ได้เห็นผลของงาน ถ้าอากาศร้อนๆเดี๋ยวก็ไปนั่งอู้นั่งหลบมุมอยู่ตามร่มไม้ตามนู่นตามนี่นะมันไม่ได้งาน แต่ถ้าอากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้มันทำมันได้งานตลอดมองไปตรงไหนก็โล่งเตียนแหละกิ่งไม้กิ่งตอกอะไรต่ออะไรก็รู้สึกว่ามันเป็นเรียบร้อยซะหน่อยนึงมันไม่เปอะปะไม่เปอะเปื้อน ตัดมันให้มันเสมอเสมอกันถ้าความสูง ไอ้ไม้ประดับอย่าให้มันมีความสูงเท่าไหร่ครับมันพยายามตัดให้มันมีความสูงเสมอเท่ากันไปแบบนี้ มันก็มีมองแล้วมันเรียบร้อยดี ส่วนข้างล่างหญ้าตรงไหนมันรกตรงไหนควรจะตัดควรไหนจะแต่ง ก็ช่วยกันตรวจช่วยกันดู มันวัดของเราเหมือนกับบ้านของเรานั่นแหละ ดีก็ดีพวกเราเสียก็เสียพวกเราเพราะฉะนั้นพวกเราอยู่ร่วมกันก็มีหน้าที่ที่จะต้องช่วยกันดูแลช่วยกัน รักษา ช่วยกันป้องกันสิ่งที่ไม่ดีอย่าให้มันเกิดขึ้น ดูแลรักษาสิ่งที่ดีให้มันดีอยู่แล้วให้มันดีตลอดไป และช่วยกันปรับปรุงพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไป เพราะสถานที่ที่อยู่ที่อาศัยของพวกเราก็ต้องให้มีระเบียบเรียบร้อยมีความสะอาดสะอ้าน มันจึงจะน่าอยู่ พอสถานที่น่าอยู่แล้วตอนนี้ มาประพฤติปฏิบัติธรรมพวกเราที่อยู่ข้างใน มาประพฤติปฏิบัติธรรมมันก็ทำให้ดูดดื่มต่อการประพฤติปฏิบัติธรรม คนภายนอกที่เขามาสัมผัสมาพบมาเห็นเขาก็อยาก มาอยู่มาปฏิบัติธรรมด้วยกัน เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมก็ต้องอาศัยสถานที่ให้มันเป็นที่เหมาะที่ควร มีระเบียบเรียบร้อย พอเราได้สถานที่ที่ดีแล้วมันก็หนุนส่ง ให้การอบรมปฏิบัติธรรมของเราได้ความสะดวกสบายไป ชีวิตของคนเราเราจะมีคุณค่าอย่างที่สุดก็เพราะใจของเราแหละมีธรรม ถ้าใจไม่มีธรรมสักอย่างล่ะด้วยความเป็นปุถุชนคนมีกิเลสของพวกเราท่านมันคอยจะจูงเราลงไปในทางต่ำเสมอนั่นแหละ ลงไปเป็นข้าทาสของกิเลส เป็นข้าทาสของความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหามานะทิฏฐิก็ล้วนแต่สร้างความเศร้าหมองสร้างความเดือดร้อนขึ้นมาต่อชีวิตของเราเองต่อชีวิตของบุคคลอื่นที่มีความใกล้ชิดแก่เราเรื่อยๆออกไปนั่นแหละนับตั้งแต่คนในครอบครัวของเราก็เดือดร้อนไปกับเราด้วย หมู่คณะของเราก็เดือดร้อนไปกับเราด้วย นี่แหละเพราะความไม่มีธรรมของพวกเราก็จะเป็นข้าทาสของกิเลสอยู่ร่ำไป เพราะฉะนั้นการที่เราจะมีธรรมเป็นเครื่องต่อต้านหรือเป็นเครื่องชำระ กิเลสให้มันเบาบางจางออกไปจนถึงหลุดล่วงออกไปจากการครอบงำจิตใจของเราได้ก็เพราะการประพฤติปฏิบัติธรรมของพวกเรานั่นแหละให้มีความภาคความเพียรมีความใส่ใจมีสติ ที่จะดูแลรักษากายวาจาของเราเราก็รักษาได้ด้วยศีลให้มีศีลเป็นเครื่องรักษากายวาจาของเราอย่าปล่อยกายวาจาของเราเป็นข้าทาสของกิเลส ไม่ว่าความโกรธความโลภความหลงถ้ามันเป็นข้าทาสของกิเลสไปได้มันก็ศีลมีเท่าไหร่ก็ด่างพร้อยไปหมดแหละขาดวิ่นไปหมด แต่ถ้าพวกเราอดกั้นต่อกิเลสไม่ปล่อยมันล้นขอบล้นเขตออกมาจนกระทั่งนำกายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมันเนี่ยศีลกี่ข้อบริสุทธิ์หมด โดยที่เราไม่ต้องไปกล่าวปฏิญาณตัวของเราเองก็ได้ปาณาติปาอทินนาทาอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยแต่ขอให้มีความอดกั้นต่อกิเลสได้เท่านั้นแหละศีลบริสุทธิ์อย่างแน่นอน จากกายวาจาของเรามีความบริสุทธิ์ ไม่เป็นข้าทาสไม่เป็นเครื่องมือของกิเลสแล้วจากนั้นเราก็หมั่นมาภาคเพียรมาอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มีความสงบเราจะยกเอาบทบริกรรมว่าพุทโธพุทโธมาเป็นหลักยึดของจิตก็ตามหรือเราจะยกเอาอานาปานสติคือการกำหนดลมหายใจเข้าพูดลมหายใจออกโธก็ตามหลักสำคัญให้มีสติกำกับจิตให้อยู่แนบสนิทกับบทธรรมที่เรายกขึ้นมาเป็นงานของจิตเท่านั้นแหละอย่าไปกังวลอย่าไปคาดหมาย สิ่งนู้นสิ่งนี้ไอ้นู่นไอ้นี่อะไรต่ออะไรที่นอกออกไปจากงานของเรางานของเราอยู่กับพุทโธก็อยู่กับพุทโธอยู่กับอานาปานสติก็อยู่กับอานาปานสติอย่างอื่นนอกออกไปจากนี้แล้วไม่ให้ความหมายไม่ให้ความยินดียินร้ายเขาทั้งนั้นน่ะปล่อยเขาให้หมดสิ้นให้เขาเป็นไปโดยธรรมชาติของเขามีเกิดก็มีดับมีดับก็มีเกิดมันก็เป็นไปอย่างนั้นตลอดอนันตกาลเนี่ยแหละเกิดแล้วก็ดับดับแล้วก็เกิดเกิดเกิดดับดับอยู่อย่างนั้นแหละ เราไม่ต้องไปยุ่งเหยิงวุ่นวายเขาไอ้เขาเป็นไปโดยธรรมชาติของเขาหน้าที่ของเราขณะนี้ก็คือมีหน้าที่มาภาวนาจุดมุ่งหมายก็คือความสงบ ถ้าเราตั้งจิตได้แน่วแน่อย่างนี้แล้วการภาวนาของเรามีความราบรื่นไปเรื่อยไม่มีอารมณ์เรื่องราวอะไรต่ออะไรที่จะเข้ามาคอยก่อกวนจิตก่อกวนใจของเราให้ไขว้เขวให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายออกไปนอกลู่นอกทางจากธรรมที่เรายกขึ้นมาเป็นงานเท่านั้นแหละ นี่แหละการภาวนาของเราหลักสำคัญเราต้องวางใจของเราให้ได้รักษาใจของเราให้ได้แล้วก็ตั้งจุดมุ่งหมายของเราให้แน่นจุดมุ่งหมายของเราคือความสงบอย่างอื่นนอกออกไปจากความสงบแล้วไม่สนใจทั้งนั้นแหละไม่ยินดียินร้ายเขาทั้งนั้นแหละเมื่อเรามุ่งหน้าต่อการทำความสงบแล้วจุดมุ่งหมายของเราคือความสงบ ถ้าหากพิจารณาทางธรรม พิจารณาทางด้านปัญญาจุดมุ่งหมายของเราคือความรู้แจ้ง รู้แจ้งในกองสังขารทั้งหลายเหล่านั้นไม่ว่าเราจะพิจารณาอนิจจังหรือทุกขังและอนัตตาก็ตามมุ่งเน้นให้เข้าใจให้รู้ชัดเจนถึงอนิจจังจริงๆถึงทุกขังถึงอนัตตาจริงๆนี่แหละคือการประพฤติปฏิบัติของเราถ้ามีจุดมุ่งหมายแล้วรักษาจุดมุ่งหมายของเราให้แนบแน่นและให้ตลอดรอดฝั่งแล้วการปฏิบัติธรรมของพวกเราจะเจริญทุกท่านทุกคนนี่แหละเมื่อความเจริญในธรรมมีอยู่ในพวกเราแล้วพวกเรานั่นแหละคือผู้ที่จะมีความสุขความเจริญในธรรมอย่างแท้จริงก็ขอให้พวกเราทุกท่านทุกคนน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความเป็นผู้เจริญในธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนเนอะ เอานะรับพรนะรับพรจะอนุโมทนาให้พรพากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะถา น ติโย วิวัชชันตุสัมภโร วินัสตุมันเตภวัตวันตรายโย สุขี กายโยโก ภาวะอภิวันธนาเส ริส นิจังโวยทายปัจจายโด ใจ ตารอย มายวันทานติอายุวันโน สุขัง ภารัง รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตยสา โดยคารโคพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวาน อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชายาเสถิธนังราพังโสทิภาคยังสุขังพลังเส ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตาวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมภพุทธานุภาเวนัยสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปธรรมานุภาเวนัยสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสัพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนัยสทาโสติ ภาวันตุเต ไปจัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงนะ ทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อน ดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไป